เทคนิคการปรับองศากิ่ง นี่ครับสกรู ยิงเข้าไปอย่างนี้เลย โอ้โหนี่ สวัสดีครับวันนี้ต้น Channel นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชม มาสเตอร์จากมาเลเซียนะครับนี่ทำโมกต้นนี้สวยงามมากนะครับ โอ้ ใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆอลังการเลย โมกอะไรครับสุดยอดเลย โมกมาเลนะครับคือโมกมาเลที่ปีนัง ต้นนี้ก็จากจากกิ่งรกๆนะครับตอนนี้ก็ เริ่มสวยงามเหมือนกันนะครับ นี่เป็น มือหนึ่งด้านโมกเหมือนกันนะครับ เป็น นี่คือเทคนิคการทำนะครับเทคนิคการทำการดึงกิ่งนะครับ มีเจาะยึดสกรูด้วยนะครับเจาะยึดสกรู กิ่งปรับองศานะครับ ปรับองศา กิ่งไหนนะหาไม่เจอโน่นครับกิ่งใหญ่ๆนั้น เออ กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ เจาะยึดสกรู นี่ครับตรงนี้ ตรงนี้คือสกรูนะครับ ยึดเข้าไป คือกิ่งมันตั้งเกินไปนะครับก็เลย นี่การดัดกิ่งนะใช้ครีมดัดเหมือน อ่าเห็นลุงจ้ำนะครับครับ
อ๋อดูวิธีการดัด รู้ยังว่าเขาใช้แบบไหน อ๋อถ้าบ้านเราใช้ไอ้นั่นบ้านเราจะใช้อ่าครีมดัดลวด
อ่า ครีมดัดลวด
อ่าแต่
นี่เห็นลุงจ้ำทำอยู่แบบนี้
อ๋อ
เคยเห็นลุงจ้ำทำนะ
ลุงจำก็เรียนมาเรียนแบบคนนี้แหละเออใช่
อ๋อมันเป็นแบบอ๋อใช่ไหม อ๋อ นี่ครับเขาใช้ครีมปากนกแก้ว
ก็แต่ก่อนก็แต่ก่อนลุงจ้ำลุงจ้ำใช้ใช้ครีมดัดลวดเหมือนกัน
เออ
ตัดตัดจิ้งจกอ่ะ
เออ
แบบค้นพบว่าเออเนี่ยเห็นไหมมัน
นี่ไม่ต้องอืม
เครดิตลุงจ้ำอีก
<laughs> เนี่ยผม ยอดนะครับตัวนี้
เขาต้องทายาไหมไอ้ตรงรอย
ใหญ่มาก
อ๋อ มันถึงให้รอยเท้าแบบนี้
อืมใช่สวยงาม
ถ้ามัวแต่ทำอันเล็กแล้วก็กดลงมาเมื่อไหร่กว่ามันจะโต
อืม
แล้วเวลากิ่งมันต่ำอ่ะมันจะโตช้า
อืม
ถ้ากิ่งมันพุ่งมันจะสุกสูงเร็ว
อืม
อ่า แล้วมันก็จะเป็นแผลมันก็จะบวมด้วย แล้วทำให้สวยด้วย มันได้มันได้สองอย่างมันหนึ่งร่นเวลา
อืม
อันนี้เดาเอา
อืม
หนึ่งร่นเวลาสองก็คือแผลมันก็จะแบบอย่างที่เราชอบตะปุตะบะปุปะนั่นเอง
เอา ไม่แรกไม่ได้เซ็นพอท่านนายกทำไม้แล้วเอา
啊，我我看有吗？这样啊，
เอาหนังสือมาให้เซ็นกันหมดเลยนะครับ
因为他们他们刚才
ถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ อืมอันนี้ก็เป็นกลุ่ม บอนไซสยามนะครับ พี่วิชิตนี่ มาสเตอร์บอนไซสยาม พี่วิชิตโอ้โหทำซากสวยมาก
กุ้ง กุ้งสนนะคะจูนิเปอร์ไต้หวัน เป็นงาน demo
มิดอ่ามิสเตอร์นะ name เออ
ยงยับจง
ยองยับชอง ยอง
Master ยงยับจง
ยองยับชองอ๋อนี่ครับ
แสดงว่าโมกนี่ดื้อเนาะต้องมัดอีก
มาสเตอร์ยองยับชองนะครับน่าคนไทยน่าจะคุ้นหน้ากันดี นี่ครับเทคนิคการทำ โอ้โห บิดกิ่งใหญ่ๆนี่บิด เอ้ยลวดจะเห็นเป็นลวดขาวนะครับ ดึงโน้มทุกกิ่งนะ ใหญ่มาก
ที่บ้านก็เหมือนกัน
一本给我，一本给你们。OK 啊，呀呀啊。
มาดูการเข้าลวดใหญ่ กิ่งใหญ่ๆ
来，他送你们三本我讲，一本沙拉瓦，一本 M B S 的都不会，一本我。来，他们也在拍照。OK。
นี่พี่ระวัง
You present the thing for first
พี่ระวังที่ตา
Sarawak bonsai. Wait, I take picture. The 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 book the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  book. Wait wait.
นี่ครับ ท่านนายกก็
Okay, come take photo. The Sarawak, okay, Bonsai Association received the prize from okay your president, Mister Pisit.
President โอเค
Okay, Malaysia Bonsai Society and Suiseki. Okay.
โอเค Good.
I am just a small people near I teach Cikgu Tan. I'm the pensioner retired teacher.
อ๋อ
Okay.
นี่ครับ
Okay. Thank you. Thanks, thanks, thanks.
One, two, three.
โอ้ จัดตัดยอด อ่าเริ่ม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 ต่ำลงต่ำลงแล้วครับ เริ่มต่ำลงต่ำลง เก็บแผล ครีมแบบ คมมาก ลวดเป็นลวดขาวนะครับลวดขาว โอเคนี่ครับ อ่าเดี๋ยวโอเคตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับโอเคครับไปแล้วครับ